พี่เสือน่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ไม่ได้วางแผ่นเพจ
FC ทุกท่านนะครับผม อัปเดตล่าสุดเช้านี้วันอาทิตย์นะครับ
วางไว้บนตัวตอหม้อเฉยๆ
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกัน
ก็ได้ มันต้องเอาข้อวางเทพื้น
ทุกเรื่องทุกประเด็นนะครับ
ข้อวางแล้วก็วางแผ่นเพจวางแผ่นเพจแล้วก็เทปูนหล่อให้เต็มให้เหลือแต่แผ่นเพจไว้
เกิดอะไรขึ้นนะ
เพราะว่ามันจะได้ยึด
ใช่พอเอาตัวบ้านไปตั้งปุ๊บเราก็เชื่อมล็อกขาบ้านกับแผ่นเพจมันก็จะตอหม้อจะช่วยรับน้ำหนัก
นี่
แล้วพื้นปูนมันจะตอพื้นปูนในตอหม้อกับพื้นปูนพื้นที่เราเทเนี่ยมันก็จะกินเนื้อเดียวกันมันจะช่วยกันดึงไว้อีก
นั่นแหละเพราะว่า
อย่างนี้
ดีนะที่ลมมาแล้ว มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะประสบการณ์จากบ้านนายชัยที่ปลิวลงคลองไส้ไก่ไง
ฮะ
ตรงนั้นก็เลยทำให้ลมแรง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวางยาพี่ลอมก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีประสบการณ์เหมือนกัน
โอ้รถเครนมาแล้ว
เออเพราะของเสือนี่คือเขาวางไว้เฉยๆแต่
สวัสดีครับ ยาสวัสดีครับ
ใช่ของพี่เสือ
มันไม่เป็นอะไรไง
เสียสวัสดีครับ
เพราะว่าพี่เสือไม่ได้อยู่ทางลมเหมือนของเราของเรามันอยู่
ใช่
ครับ
ทางลม
แล้วอย่างน้อยก็มีบ้านหลาย
Good morning.
รถยกมาแล้วนะฮะ
หลัง
กกอกมันเป็นภูเขาล้อมรอบ
ด้วยกันอยู่
สวัสดีครับโอ้ผู้เบานะครับผม รอเลยวะ เห็นหน้าโดนมาหอดย่ำเลย
ชายนี้
มาเศร้าปะ รถยกมาใส่เนี่ย รถยกมาจากไหน อ๋อมันไม่ได้มาแต่กกอก ลุงหว่างก็มาย้ายบ้านนะครับผม ก่อนเรารอดูการยกนะว่า เราดูการยกนะว่าจะ มีวิธีการแบบไหนนะฮะ นี่นะครับก็ลุงหว่างนะครับลุงหว่างก็ขนของขึ้นเต็มหลังรถแล้วนะฮะ เตรียมย้ายบ้านนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดวันอาทิตย์นะชัยคา เซอร์วิสนะชัยคาเซอร์วิสรถเครนมาแล้วครับรถเครนนะครับผม
เอ้า ไอ้ พี่เน่ง รถผมส่งมาแล้วนะ ผมส่งรถมาแล้ว ก็เห็นไหม
ชัยคาเซอร์วิส
โอ้ โหใจคาแท้ โอ้ ขอใจการเสียง
ชัยคาเซอร์วิส
ขอบคุณครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะนั่งทำแล้วเจ้ามี
ผมมีหลายอย่างนะ
มาแล้วนะ
กิจการเยอะแล้วเจ้าเนี่ย
ใช่มีเครื่องใช้อะไรเยอะมากเลยผม
โอ้โห
โอ้ นี่แหละ มีตังตัวตน
พี่ชัยจ่ายงานดิจ่ายงานดิ
จ่ายเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมให้รถมาแล้วที่เหลือให้พี่หนึ่งเคลียร์หน้างาน
เอาละ ออกมาแล้วนะ โอ้เครนใหญ่เลย โอ้ สิ
กลางนั่นเหมือนกัน ก็บอก
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ บอกรถเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนเนี่ย รอก่อน
standby ก่อน
standby ก่อน
อัปเดตล่าสุดนะก็รถยกมาแล้วนะครับ เชื่อว่าไม่เกิน2 ชั่วโมงนะฮะน่าจะได้เคลื่อนย้ายแน่นอน
บอกว่าให้รอก่อนนะเพราะว่า
ตอนนี้ก็ทยอยขนของนะครับขึ้นรถนะครับทยอยขนของขึ้นรถก่อน ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะฮะ ก็ ขอให้ลุงหว่างนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอให้ลุงหว่างเดินทางโดยสวัสดิภาพ กลับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผม เป็นมิตรภาพดีๆนะฮะที่เกิดขึ้น ขอให้จดจำแต่เรื่องดีๆนะครับอยู่ด้วยกันมา
วาง วาง ออกมานี่แป๊บดิ แป๊บนึงแป๊บนึง ขอตอบไว้ก่อนนะแต่เอ็มขอตอบไว้ก่อน
เอาก็เลยเซอร์
โอ้
จะต้อง
ครับผม
เอาไปไว้ที่ไหน
เรื่อยๆออก
หรือเอาแล้วเขา
กกอก
ครับเอาไปไว้ที่กกอก
ยกก่อนจะประกอบห้อง
อ๋อลุงหว่างเตรียมพื้นที่เทปูนไว้รอนี่แล้วใช่ไหม
เพราะว่าแผ่นหนึ่งเดี๋ยวออกกันยังไง
ครับ
โอเคยกไปก็สามารถตั้งได้เลย
รอแล้ว
แล้วเขายกได้
ครับ
ก็
เขาจะยกตัวเรือขนาดนั้นเขายกพื้นแล้วยกบน
ขอให้ลุงหว่าง
มันก็ต้องได้เอาออกอยู่ดีเพราะมันสิบีบเหาะใส่หยก
ขอให้ลุงหว่าง นะ
ตัดเลย
อืม
ไป
ครับครับ
พูดไม่ออกนะฮะ
ก็
ตื้นตันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มีความสุขทำสิ่งใดขอให้สำเร็จ
ครับผม
ดูแลน้องตองดีๆนะ
ครับผม
ฝากดูแลน้องตองด้วยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็
ครับ
จะไปมาหาสู่กัน
ครับขอบคุณทุกคนครับ
ก็เราก็ YouTube ด้วยกันเนาะ
อืม อืม
โอเค
เดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อน
สวัสดีครับวันนี้ก็ผมก็ได้มาย้ายบ้านนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ลุงพลป้าแตนนะครับเป็น คนแรกนะครับ ก็ลุงเราก็จะ ไปอยู่บ้านแล้วนะครับ
อืม
ก็ คนที่อยู่ที่นี่ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญกันทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ จะไปอยู่บ้านนะ <laughs> ครับก็คิดถึงทุกคนครับ
<laughs>
อืม
เพราะว่าลุงหว่างก็มีแม่ที่ต้องคอยดูอะเนาะอย่างน้อยยากองก็อายุมากแล้ว
อืมครับ ครับ
ก็ ร่างกายก็ต้องใช้ไม้เท้าเดินใช่ไหม
อืมครับ
อืม
นั่นแหละความสุขในบ้านเกิด
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
ก็ ในฐานะเราเป็นบ้านเดียวกัน
อืม
ก็ขอให้ลุงหว่างกลับไปก็ขอให้ ทำให้มีความสุขดูแลแม่ดูแลน้องตอง
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะก็ฝากขอบคุณแหละลุงป้าที่ให้เรามาอยู่ตรงนี้คนบ้านเดียวกันเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่นะคะ
ไปทำงานต่อ
เป็นบรรยากาศ ความรู้สึกนะจากใจลุงหว่างแล้วก็ยาชินะฮะ
ไม่อันบ้าง
จะ มา
ก็ขอให้ลุงหว่างนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะต่อไปในภายภาคหน้านะครับผม
มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวก็คือจะถอดหลังคาออกก่อนฝั่งละหนึ่งแผ่นนะครับถอดหลังคาออกฝั่งละหนึ่งแผ่นก่อน นะครับ แล้วก็ หลังคาออกเสร็จแล้วก็ ทำการ ให้ด้ามคาน
อ๋อลองถอดหลังคาพี่
ใช่ต้องถอดหลังคาออกฝั่งละแผ่นเพื่อให้เบลล็อกที่หัวเสา
ครับผม
ทีเนี้ย ต้องรู้ว่าเขาอาจจะยกลอยข้ามไม่ได้ แต่ว่าอาจจะยกขึ้นนิดนึงแล้วก็สไลด์ออกมา
อืม
เพราะว่าถ้ายกสูงมันไม่น่าจะไหวความสูง
ครับผม ครับผม
นะครับน่าจะยกขึ้นนิดนึงห่างจากพื้นสัก10 เซนแล้วก็สไลด์ออกมา ก็เดี๋ยวจะทำการตัดไฟก่อน นะครับ เดี๋ยวพอเขาถอดหลังคาเสร็จก็จะปลดออกจากมิเตอร์ นะครับปลดออกจากมิเตอร์แล้วก็สายไฟมาพันประเทปแล้วมาเก็บไว้ก่อนม้วนไว้ที่เสาไม้ นะครับ นะครับก็ ไปแล้วนะครับลุงหว่าง นะครับตอนนี้ก็ ส่วนรายละเอียดก็ทางกกอกนะครับพื้นที่นั้นลุงหว่างก็ได้เตรียมพื้นเตรียมอะไรไว้แล้ว ก็ยกไปตั้ง การยกไปก็ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปก่อสร้างอะไรใหม่นะครับ ก็อาจจะทำแค่ห้องน้ำเพิ่มเติม
ไม่ใช่ตัดไฟยัง
ตัดไปแล้วบ่ เดี๋ยวให้สั่งไฟอันนี้ให้
ยังให้เพิ่นแล้วเพิ่นถอดหลังคาก่อน
สั่งไฟอันนี้ให้ผมเลยนี่ ไฟบานพับ
คือเอาไปก็ไม่ต้องไปสร้างใหม่นะครับ อาจจะทำแค่ห้องน้ำใหม่ นะครับ ก็ตอนนี้ขอเวลาเตรียมงานกันแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้ก็มี
โอเคนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับ กับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านตอบทุกคอมเมนต์ มาแชร์กันมาแชร์กันว่าเป็นอย่างไร โอเคนะครับ สวัสดีครับ